สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอวอลเลย์เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ กับการแข่งขันชิงแชมป์โลกในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ โดยเป็นการแข่งขันแบบแพ้คัดออก ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สี่ คู่ ผลก็ไม่พลิกโผนะครับ แต่ก็สู้กันมันมากครับในแต่ละคู่ ผลดังนี้ครับ อิตาลีชนะจีน สามต่อหนึ่ง อเมริกาชนะตุรเคีย สามต่อศูนย์ บราซิลชนะญี่ปุ่น สามต่อสอง และเซอร์เบียชนะโปแลนด์ สามต่อสอง ครับ ซึ่งแต่ละคู่ต้องบอกเลยว่าดุเดือดจริงๆครับ สมแล้วกับรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วก็แพ้คัดออก แน่นอนว่าแต่ละทีมก็สู้กันสุดๆนะครับ ไม่อยากแพ้ อย่างญี่ปุ่นเองก็สู้กับบราซิลได้ดีมาก แต่บราซิลก็กลับมาชนะได้ ดังนั้นในรอบ สี่ ทีม บราซิลเจออิตาลี เซอร์เบียเจออเมริกาต่อไป ซึ่งผู้ชนะก็จะได้เข้าชิงต่อไปนะครับ เราก็รอเชียร์กันได้เลยครับ